หาอย่างนอนถ่า
แม่เป็นอยู่เฮือน
เออใหญ่บึกใหญ่เนาะนี่พอ
นอนถ่าใส่
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้อง
ไอ้ ตัวนี้มันแขนยาว เอาบ่
เป็นแขนยาวก็ได้
มันเหลื่อม
อันนั้นตัวใหญ่
มันใหญ่ได้นุ่งมันแขนยาว
ไปแปลงมุมก่อนพี่น้องเอาใหม่ มันเหลื่อมมันเหลื่อม มุมมันบ่ได้
ก็เอามาก็ไปตั้งข้างนอก
อืมบ่ทางนั้นก็บ่ได้ทางนี้ก็เหลื่อมคือเก่า
มันน่ะนุ่งบ่ได้
เหลื่อมแสงมันเด้
อืมมันเหลื่อมมัน
มันใหญ่ฮะทำไปกล้อง
อืมไม่เลี้ยงเจ้า
เฮาต้องเอาแต่มุมนอกเข้ามุมใน
ชื่อมาให้กล่อง
มันใหญ่ทำไปกล้องพูดอะไรนะ
นี่ตัวนี้มาจากไอ้นี่
อย่า
ชื่อมา
มันตั้งตัวใหญ่
ไปส่ง
ให้กล่อง
ได้ลูก
อย่าไปชูนะบ่ได้แล้วชูนะบ่มีสิทธิ์ได้แล้วไปซื้อแล้วใบกระท่อมกูอยู่ปักซองกู
กล่อง อุ้ยชายไปให้กล่องวะ เลือกซื่อๆบ้างซื่อๆ
ทำเฮาพอดี
เครื่องเปื้อนๆซุมเจ้านะเหือนะลูก
พอดีน้อง
บ่พอดีมันใหญ่
สบายดีพี่น้อง
สั่งในกล่อง
ว่าไงเอาไปครึ่งหนึ่ง
ใช้เลยส่งลูกกูนะ
ได้เหลือนั่นหนึ่ง
เด้นี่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 
เพิ่นถืออยู่ผู้เดียวเพิ่นนะเพิ่นมันยัดเสื้อไว้ยังมาถามมันอยู่ได้
ฮะ สูบเบิ่ง
ซื้อเลยได้แบบนี้นะ
นั่งลง
ไล่อีกแล้วไล่ดอก
ลายดอก
มันใส่สบายเด้ซักง่าย
อืม ตัวละเจ็ดบ่
เอาไปซบเบิ่งดู
แม่นตัวละเจ็ดพัน
ขนาดมันพอดี
สองเจ็ดสิบสี่ ใช้คือมีสี่ตัว
แคนยาว
มันอยู่ในหันแหละ
ใช่นี่คือเพิ่นจับแต่ว่า
ไอ้
มึงจะไปฝึก
มันไปทางไหน
มาเบิ่งดูแม่แม่เบิ่งดู
ไปทางนั้นบ่
พวกนี้นะมาเสิร์ฟนี่
มันไก่มึงลองเห็นยังว่าอยู่มัน
เสื้อปนกันมา
มันใหญ่
ใหญ่
อย่าร้องโอ้ยของเพิ่นนะมันเปื้อนเครื่องเพิ่นนะแล้วเบิ่งน้ำบ่ได้อาบนะ
นะแม่ว่ามันใหญ่มันซ้ำแม่กล้อง บ่ ของบ่ได้บ่ได้แก้
อ่าลองเลย
นี่
ตัวนั้นออก
อีหมูกับเมียน
มันใหญ่มันมีชุดเดียวนี่บ่แขนยาวนี่นะ
แขนยาวมีหลายชุดแต่มันเป็นชุดมันเป็นชุดใหญ่คือกัน
มันหักใหญ่เบิดแม่มันอยู่ฝั่งเมืองเฮานี่มัน
เออ
เป็นของผู้ใหญ่เด้
หักใหญ่
มันหักใหญ่มันหักใหญ่สำคัญมากไอ้บ่ได้ดอกมันใหญ่
เอาส่งไล่ดอกลูกขอยอ
มันมันมีแต่แขน
แม่
ยู่เจ้าวะ
สั้นซื่อ
เจ้าก็มาซื้อให้ไอ้กล่อง
บ่
มันมีแต่สุดสมีพ้นนี่
อืมแค่โชว์
นี่นะสบุกเดียวนี่นะนี่
กล่องได้เอาตัวนั้น
ตัวนั้นสิใหญ่กว่านิดนึงตัวแดงๆมันตัวนั้น
ใช้แต่คู่ตัวนี้นะ เจ้าให้ลูก
ได้ใช้ผูก
ผูก
คอยได้นี่นะ
มันสิเด้อที่แดงๆพี่
ไว้เลย
อย่าไปที่ดำ
บ่นี่ผูกหมูมันอยู่นี่
มันกับชุดสีเดียวกัน
กูจับไว้ในนี่นะเด็กน้อยพวกนี้มาเสิร์ฟเมื่อกี้นี่นะ
อืมอย่าว่าจะจับไว้นั่นนี่เป็นว่าเฮาไปเอาของเจ้า
โอ้กระชอกเบิ่งกว่าคนมันสิไปใส่ผมบ่
อยู่แถวนี้ล่ะ
สุคนเบิ่งนะหันมันสิไปใส่ เดี๋ยวเขามาไงอย่าบอกไปเจ้าอย่าบอกไปเจ้าไปเบิ่งคำบ่เอาละยาคำบ่เอาละ
น้ำออกทุกเจ้าเปื้อน
ใช่
ยา
อืม
แน่ๆร้อยตื่นเลยนะไปไหม
แม่ชุดนี้
ไปเรามานะหายเลยนะ
เด้อลูกเด้อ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 
ส่งเสียงแล้วส่งเสียงแล้ว อันนี้สีเหลืองค่ะ
เออแย่ค่อยตัวนะ
อืมห้อง
สีเหลืองส่งข้าวสารไปเลย
เออ
เออก็ทำมันใหญ่
พี่ อันนี้ก็นี่
ยำน้ำมันจะใช้เสียแล้วนะ
พวกพวกที่ได้ใบกระท่อมนั้นไปซื้อแล่อยู่ปักซองมันบอกพวก
อืม
แล่นไปซื้อถาบ่ได้
แก่ประโยชน์
หาบ่ได้
ถากับถา
ใจสิขาด
เบิ่งลูกเบิ่ง เบิ่งเบิ่งอีไรสิเอาอยู่
เอามือนั้นมือนี้ได้ไหมค่ะก็วางก็
อืม พ่อก็ย่านใจลูกขาดก็เลย
ตายดีแล้วเด้
พิงไปซื้อ
มันใหญ่โพดนี่สู
มันมันใหญ่แล้วนุ่งกับเสื้อข้างใน
ไงไม่ใช่ให้เอาโต๊ะดู
โอ้ ยกูนะมึง
เอาบ่
จะเสียน้ำหนึ่งจักมือ
ดิ
หาได้ไหมเห็นเลยสี่ตัวเลยดิ
เห็นพอเอง
สีตัวแล้วเอาออกตัวนี้นะมึงเจ้าสามนะเอาสีดำนะไปเอาตัวนี้ออกไว้มึงเจ้าเบอร์สี่บ่
ออกเห็นยัง อืม
เจ้าบ่เจ้าบ่เอาแล้วเจ้าก็บ่จับ
มันซักง่าย
สองเจ็ดสิบสี่ก็เศร้าแปดพันแม่นบ่นี่นะ
เจ้าบ่มีตัวเอา เจ้าว่าเจ้าบ่มัก
แม่น
เศร้าแปดตัวนี้เหลือเท่าไรนี่นะ
สามสิบ
สามสิบ
ห้าสิบแปด
มักไปเถอะก็ยามมันบ่
อืม
สองเบอร์ยังไงตัวนี้
มีมันมีแต่ใหญ่
ห้าสิบแปดพัน
บ่เอา มันใหญ่แล้ว
เบอร์ขึ้นไซื้อสามสี่
เบอร์แปด
เอาให้มันเปื้อนลูกเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนี่
อย่างมันก็หอดแสน
รับไม้เบิ่งดูเสือแขนยาวนะ
มาเอาเครื่องก่อนนี่เครื่องงามนี่เครื่องงาม
บักอันนี้มันอยากได้แบบเสือแขนยาว
เบิ่งเบิ่ง
มันมีแต่ตัวใหญ่
หากระตื่น
มัน
มัน
พี่น้อง
ใหญ่
ยังวะ
มีแต่ตัวใหญ่คือกันนะ
ยังว่าคันว่าว่ามันใหญ่เลย
ซ้ำเบอร์เท่านี้บ่เครื่องพอดีลูกข่อยนะ
ใดมันมันบ่มีมันมีแต่เป็นชุดก็เป็นชุดนี่เด้
มันน่ะนี่ก็มันใหญ่ก็ยังว่าเออพ่อมึงผูก
ขนาดมันง่ายเด้นะผู้
เป็นสูตรอันนี้นะ
นี่
จำพองผู้
นี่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 
ลูกข่อยบ่มักแบบนี้นะ
น่ะ
เออใส่
บ่
เป็นเจ้าหญิงไปแล้ว
ให้มันเลยมันใส่พอดีงามเลยอีหมูน่ะ
กูยังว่ามันใหญ่ไก่เอ้ยนี่น่ะตัวนี้ก็
พอดีงามแต่บ่บ่มัก
แม่บอกให้เอา
ใหญ่
สไตล์
ตัวมัน
นี่น่ะนี่
นี้
พอดีเพิ่นบ่เอา
นะ ตัวนี้ก็ใหญ่นี่นะ
ก็เป็นชุดจริงๆนะ มีแต่
เบิ่งลูกเบิ่งแม่เปลี่ยนชุดงามให้เบิ่งฮะ
รางวัล
นี่น่ะนี่ใหญ่นี่
บ่ใช่บ่ เห็นน้ำไก่
แก้มกันนะ แก้มเจ้านั้นหยุดแล้ว
โตโตสำนี่นะมีอันเดียวนี้
มีสีแดงนำใช่ไหม
ใช้สีแดงนะมาดู
หยุด
เดี๋ยวสีแดง
ใส่เสือ
เฮ้ย
มาให้
งามก่อนใส่เสืองาม
สีแดงอีกนี่นี่
เออนี่
โอ้สีแดงเห็นกวนตา
แจ่มเลยบัดนี้
เอ็ดตัวนี้เฮ้ยตัวนี้น้อยเฮ้ย
บ่เอาตัวนี้
มากตัวนี้บ่
ตัวแปดนี่น้อยนี่ตัวนี้น้อยกว่านี่
ตัวนั้นหน่อย
ของตัวนี้สิบเอ็ด
เรื่องอันนี้คือเอา
มัดไว้
บอกอีกทีมันคนละ
มันใหญ่คือเก่าตัวนี้ก็ดีนั่นพุ่นนั่น
เด็กกับซีนี่เลยมันต่างกันเลย
มันสิดึงเข้าไปยังหอดพุ่น
ตัวหนาซีเอา
บ่คือว่าน้อยกูไปซื้ออยู่อันในตลาดอัน
นี่คอมันอยู่ร่างนี่นี่
บ่
นั้น
นั่นพุ่น
บ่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 
มันก็มีสามหน่อยตัวใหญ่กัน
ตัวมันพอดีตัวสีเขียวค่ะแม่
อันนี้ก็คนละ
ตัว
ว่าเขา
ซีเลย
นี้เบอร์สิบสองเห็นก็ใหญ่แล้ว
บ่เอา บ่มักแล้วก็บ่ได้แล้วมันมีแต่ตัวใหญ่
พอดีแล้ว อันนี้คนละสี
ไผเดียวเลยแหละ
เดียวได้แล้วค่ะ
เบิ้งค่ะเบิ้งค่ะให้ป้าเบิ้งดูค่ะเอองามแล้วของบักเดียวนี่
อ่าเดี๋ยวของ
มีหัวมันงาม
โอ้ใบกระท่อมของบักเดียวงามได้นี่
มัน อ่าเดี๋ยว
No
สีดำดำ
จะเราเข้ากับมาปุ๊ด
นี่
มีแต่เงินเหรียญ
เงิน
ปุ่นกันเรา
เงินเรียนก็อีพ้นอีพ้นเงินนั่น
อ่ะ เช้าไข่เด้อบัดนี้เด้อ
ไข่บ่เป็นไหนโซ่
อืมทั้งไข่ทั้งเจ็บท้อง
ค่ะ
อีพ้นก็มีเงินเรียน
อีน้อยๆนี่มึงสิเอาหยังนี่บ่ บางคือกันหาแล้ว
บางกัน
ได้จักโตเลย
ล้างแบบนี้
บางแบบเขาก็เขาก็เห็นสี่ตัว
เอาไปเอาไปบุ
พวกนี้
คอนะคอนะ
ชีแม่
อืมเบิ่งก่อน
คอ
เนี่ยบ่แม่นอันนี้เป็นชุด ตัวนี้มันจะเป็นชุดเลย้
โอ
แต่ว่ามันน่ากว่าแบบนั้นเลย
อืมตัวนี้เป็นสูตรแบบนา
ตึง
เอาตัวเป็นสูตรโลดนี่น่ะใส่แขนยาวนี่จะหน่อยมันหนาวนี่
ตึง
หากว่าอยากได้ใส่แขนยาวเอาไปเฮ็ดหยังนี่น่ะนี่
มันเอาก็จะเอาเสือกันยาว
นี่สีนี่เอาให้มันโลดได้สุดส่งขายาวนี่
แบบนี้มันเป็นแค่ไทย
นี่แพรมันไทยๆนี่นิ่มๆนี่แพรมันนี่เอาลูก
ตัวนี้เป็นแค่เวียด อืมตัวนี้เป็นแค่เวียดมันเป็นแค่มันต่างกัน
จะได้
แบบนั้นเศร้าหกแบบนี้นะมันเศร้าสอง
หมูหมู ไปเอาตัวน่ะ เห็นป่ะน่ะ มันเล่นเกมของเขาน่ะเออเอาตัวน่ะ
นี่เอาโลดมันงามๆนี่
แต่ว่าหมุนแล้วมันจะงามกว่ามัน
แล้วลูก
อืม
อ่าเขาเห็นบ่ขนมตัว
มีสีส้มพร้อมเด่น
อืมเอามันนิ่มบ่
น่ะไปเอา
ใจ
เอาสีนี้แล้วนี่
ใจมองดูมึง
สีนี้แล้วนี่
เด้ตานี่ก็มี
มองดูมึง
บ่เอาตัวนั้นแล้วอันเดียวกัน
โอเค
พอดีพ้น พ้นนะพอดีพ้นน่ะ
คนอยากได้อยากได้ใบกระท่อมก็ไปซื้อแล้วก็บ่ซื้อให้อีกแล้ว
นี่แหละก็ยาแล้วไปบอกเสียไปยังกระดอก
อืม
งามตัวเนี่ย
อืมงามเลยตัวนี้
กันนี้แล้วกูให้บอกไก่นะมันจะมาบ่มาก
ไก่เอาได้ไหมลูก
อืมบ่มัก
อืมจะได้แค่ยาวแค่ยาวแค่ใหญ่
พอดีไก่เนี่ย
อันนี้มันมีแต่ตัวนี้มันมีสัมเจ้าเลยเด้
บ่ตัวนี้บ่พอดี
อ
มันลงได้บ่
เบิ่งอยู่
ไอ้คนนี้
ลมจ้ะ
แม่เบิ่งเจ้าเสือมีนั่น
หนาที่ได้
บ่บ่บ่พอดีมัน
อีร้อยบ่พอดีบ่หมุอันนี้นะหมุ
เอาบ่
พอดีตึ๊บตึ๊บ
ไม่เอาชุดมาให้
มาเบิ่งดูลูก
เออ
เอาบ่บ่เอาบ่
บ่มาตัวนี้เลยยะ
มันลมอยู่ได้นะเอา
มันบ่มักน้องอยู่นะตัวใหญ่
พอดี
ลมเอา
เอาเลยพล
ตัวใหญ่
มาเบิ่งดูลูกมาเบิ่งดู
เอาสีแดงบ่ชุดมึงดู
ใช่ละส่งมันน่ะน้อยส่งมันสี
ตัวนี้มันใหญ่เติบเลย
อืมตัวสีแดง
ส่งมันสีดำบ่นี่น่ะเออเบิ่ง
ตัวเบอร์สอง
ส่ง
สูงมันสีเขียวคือการหัน
แต่มันบอก
เออ
แล้ว
อืม
ในสาย
ส่งมัน
สีนี่มัน
ละส่ง
สีดำ
จังลำ
สีดำบ่เนาะ
ดีเด่น
อืมส่งมันสีดำ
บ่แม่น
บ่คือ
ตัวนี้ย่อนี่แนวนี้ได้แนวนี้บ่เฮ้ย
หมูมาดูมาดู
เบิ่ง
มาดูแม่แทกให้เบิ่งนี่มาเบิ่งดู
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เบิ่ง
เบิ่งดูหามันพอดีบ่เบิ่งดูหา มันมักต่างหมู่บักอันโตกูให้เอามันบ่เอา
เดี๋ยว บ่ได้
ง่าย
มันยาว
มันบ่ใหญ่บ่
มันมีเสือ
ฮะ
ซ้ำเจมเจมมันกับนุ่งตัวบ้าไง
กูมันเสือมันจะไปใส่
ห้าสิบแปดบ่ของอีหมูนี่
ไม่ไง
แม่น
ได้
อันนี้มันยาว
อ๋อบ่ใหญ่ดอกของตัวนี้นะ
แต่บอกแชมพูได้ใส่แบบนี้นะ
โอ้ใหญ่
แชมพูใส่สีดำหากมันใหญ่มัน
เสือซ่อนโอ้ยชูเอ้ยขนมนะบอกว่าเราจะไปกินมานี่ออกออกออก
โอ้ บ่ได้
มา
ออกออกมันสิเปื้อนของ
บ่ได้
ลูกจับสมาชูเอ้ย
เพิ่น
ตัวพอดีผัดบ่มัก
งามเลยได้เบ่เลยหาสิบแปดพันของน้องหมู
เข้ามานุ่งแขนยาว
เอานมมากินนะเดี๋ยว
เครื่องอีหมูนั่นมันน้อยเบิดแล้ว
อืม
นมกูเบิดเลยนมมันไม่หวาน
ออกมาเลย
กินเบิดเดี๋ยวมันก็เบิ
นี่มันมีเน็ตเลย
ด
มันเปลืองส่งนะ
อืม
กูกินแน่
เปลืองเปลือง
แค่ไอ้ขาดก็สูงแค่มันแบบนี้
เงินบาทอะไรได้เลย
นั่นนั่นนั่น
ร้อย เงินบาทสองร้อยนั่นจุ๊บสบายเนาะ
ก็เลือก
น่ะ
เรือเลย
แม่อย่าเบิ้ง
โง่
ร้อยหนึ่งอะไรเท่าไดเออก็บ่ได้ว่าโง่ดอกว่าพื้น
แม่ แม่แม่
มันเปิดก่อน
ได้เท่าได
เท่าไหร่นี่เด่น
ห้าสิบบ่
บ่ฮอดสี่
บ่เอาบ่
ได้
สิบแปด
สี่สิบแปด
ฮะ
อืมเมื่อวานเอา
บ่ไปใส่ก็ได้นะแม่โกงนี่
เอาดิ
เป็นอะไรกันลง
แหละ ก็สิเอาแล้วก็เอาตัวนี้คันบ่
สี่สิบแปด
เป็นอะไรบ้านเฮาหัน
มีคันบ่มีตัว คันบ่เอาตัวนี้แล้วก็ถือว่าบ่เอา
อ้ายอย่าไปบางกล้องนะอ้าย
อืม
อย่าออกมา
เบิ่งในพวกเจ้าเปื้อนๆนะอย่าอันนะเครื่องคนร้ายลูก
ตัวนั้นพอดีเพิ่นแท้ๆเนาะก็บ่มัก
อย่าเอามาเอามาในหันนะบ่มีดอกในหันนะคันว่าบ่เอาตัวนี้แล้วมันถือว่าบ่มีบ่หันแล้วเอา
อ๋อ
เสร็จแล้วสิ
ตอนพอดีเป๊ะๆแล้วตัวนั้น
มีแต่ อันนั้นมันมีแต่ตัวใหญ่อันนั้นน่ะเสือกล้ามเพราะว่ามักตัวนั้นบ่พอดีบ่น่ะ
ได้กระท่อมนี้บ่ เอาไปไปเจ้ามากระท่อมนี้นะ
เสื้อกันสั่น ถ้าเป็นกล้ามสีน้อยกว่ากัน
หึ ใหญ่
โอ้
เอา
บ่
ยโอ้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 ย
ลูกอือ
ไม่
ยายเอาออกมา
ไม่ไม่
เป็นละเอียดใส่เครื่องเด้อค่ะ
เฮ้ย
เหนียวท้องลูกขอโทษ จะตึงเหนียวท้อง
มาไปกระท่อมนี้
บักอ้ายไก่ ตัวหมูให้เอานะบ่เอากูลูกลูกเขานี่เด้ ตัวพอดีนะ
บ่เอาก็อย่า เอา
เหนียวท้องลูก
เสรู้ว่าบ่ไก่บ่ได้
ไม่พอมากเลยแม่
บ่ได้แล้วมันบ่มี
บ่เอา
พอจะมาแต่ใส่
เออบ่เอาว่าบ่มักบ่มี
เอะจะอาเหรอบ่ลูก
แอะสกัดแล้วเฮิงๆพอที่
บ่เอา
แล้วเพิ่งอีกหายาก็มาหาหัวเอะซะเลย
หนึ่ง เฮิงๆพอที่หนึ่งจัดไปเนาะ
เอาบ่ตัวเท่าไรแม่นี่
เอา
จักเรียนจักตัวเท่าไหร่
ตัวเท่าไรนี่
พ่อก็มาเลยแม่
อันนี้เศร้าโห
อู้
ยังเรียบได้สองตัว
มึงพ่อใส่ถุงตัวนี้แล้ว
แม่ย่านไวๆได้
อ่างรถ
ว่าเฮานุ่งเป็นปีได้ของเฮานะ
ไกลไกลไกลเนี่ยพ่อใส่
หึ
เฮานุ่งเป็นปี
เออตัวนี้คือดิแม่
อีแม่เล่าน่ะเราย่านไว้
แม่มีสองโตแม่ต้องเคยใส่แม่
บ่ได้ไวปานใดแหละเนาะคันยางมันใหญ่
แม่
ยางมันใหญ่ได้แบบนี้
แม่เสียตัวนั้นมีสองโตแม่นี่
ถ้าแบบบางๆตัวเบาๆนอนยางมันน้อย
เออแบบนั้นนะ
พออีหมูนะบ่นุ่งดอกนี่นะมีแต่ว่ามันนุ่งเนาะ
นุ่งม่วนเลย
ตัวเท่าไรนี่น่ะ
เจ้าหาแบบแบบแบบนึงก็ซับแปด
โอ้พ่อแนมเบิ่งแม่
อืม
มันมีสองแบบ
เอาบ่คันบ่มักแล้วก็บ่เอา
พ่อแนมเบิ่งแม่
แบบนี้ซับแปด
บ่เอาอันนี้นะโจอันนี้ พ่อนี่นะเอาบ่แม่
เออเคี้ยวได้ปะ
นี่ อีพ่อน่ะ
นี่
สีโอ้สมาธิเจอแท้ที่อื่นก็บ่มีบ่นี่นะ
นี่เรียกว่าเอาตัว
เลยสองปี
นี่มันก็สองซีนี่บ่
บ่แพ้ตัวนี้งาม
เออแบบนี้
แพ้
มันอยากได้
แค่นิ่ม
กลัวกลัว
ส่งมันก็ใหญ่แท้
แม่ให้มันนั้นนิ่มกว่า
นี่ตัวนี้นิ่มกว่า
จะดึง
เออตัวนี้นี่
จะดึงดึง
ตัวนี้เป็น
จะดึงดึง
ลมลมเป็น
ต่อจะมาจะใช้หรอ
ส่งนะแม่พูดใหญ่
ฮะ
สินุ่งให้กูอยู่บ่เนาะ
ส่งมันก็ใหญ่แท้
คันซื้อบ่นุ่งกับกูเลยสินุ่งเอง
ได้อยู่บ่
นุ่งเองเราตรง
ส่งไม่ใช่สิใหญ่นะลูก
มีสีของหนัก
ส่งมันบ่ใหญ่
ไม่ใช่
มันสีส้มนี่ลูกมันสีส้มนี่นะคนแบบบ่มักเจิดเจิด
จังว่าเบิ่งดู
มีสีฟ้าที่แม่เขาเอาไปเลย
นั่นนี่แหละ อ๋อคันสีฟ้าน่ะคืออยู่
แม่ฝ่ายก็มาสาวเพื่อนแม่ฝ่ายสิได้มา
ส่งมันก็ใหญ่
มากันเป็นสิบมือแล้วยังไม่ได้มา
เก้าแปดบวกกับห้าสิบแปดเท่าไรแหละ
ไม่ใช่แม่ส่งมันนะแม่
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบปลายบ่มีเงินสองร้อยพอดีบ่จัก
บ่
ก็
อืม
แปดสิบไปยัง
คนเอายังไง
เก้าสิบ แปดสิบสี่
อื
ยังมีส่วนงาน
ม
ตอนมีใจ
อยู่
เออเบิ่งลายเลือกมันก่อน
ตังอยู่
ซื้อเครื่องสามสี่อย่างยังบ่หอดสองร้อยอยู่
เอาขาดซ้ำบ่นี่นะ
ตัวนี้บ่เอาตัวนี้บ่ส่งมันน่ะอ้าย
ฮะ
ขี้ไล่พ่อมีตำหนิพ่อบ่เอาจอย
บ่ บ่อันนั้น
ตัวนี้บ่อ้าย
แบบนี้จอยบ่ชอบ
ใหญ่
บ่ทำไมเนี่ย
ทำไมได้มีตัวเดียวนะแพนนิ่มๆ
เออมันอันนั้น
เออถามไม่ฟังแหละ
เออมันมันอันลงไปน้อยเดียวเขายิงโค้งน้อยเดียวมันก็จับมันก็ตื้อเขาเดียวก็แล้ว
อืม อืมอืมอืม
อ้าย อ้าย
อ้ายก็ได้อ้ายก็มันมากันที่ใบกระท่อมน่ะเนาะพอดีเพิ่นนี่ลอย
เออ
เอียงอีกอะ
นั่นไปอีก นั่นบ่ได้ว่าจะเอี้ยได้บ่นี่น่ะ เหี่ยวใส่จ้อย
ตัวนี้บ่
อืม
น่านั่นแหละ
มันเฮ็ดคักเลยเด้บัดนี้นะ
น่านั่นแหละ
ได้บ่ไก่ อุกน้ำลานนี่เด้ตัวงามๆน่ะบ่
แต่มัน
มันเหี่ยวใส่จ้อย
เอา คืองอนน้ำพอยหมูมันสิเอาอยู่บ่น้ออุกน้ำเด้
เอ้ย
บ่แม่นหยังซื้อเครื่องให้ยาก
พี่กัน
เอาส่งเลย
นุ่งปิดปิไว้ โอ้
ดีมัน
ส่งกับป้าซื้อมาใหายเมื่อนั้นจะมันมันสีเดียวกันกับของแม่ค้านี่ร้อยของแม่ค้านำจะเป็นยังวะ
สงสัยแล้วนะลอยเนาะ
ลอยลอย ลอยเอาของแม่ค้านำเป็นยังวะ
ตัวเข้มสูง
อืม เบิดจบเกม
เอี้ยแล้วแล้วก็เหี่ยวเหี่ยวแล้วก็ยายสุขีได้บัดนี้ได้
โอเคเดี๋ยวขี่สาว
จ่ายเงิน
ตีกันได้
บ่เอาดอกยันบ่ถือใจ
เห็ดหยัง
โอ้ยน้ำฝนติดใส่
ยัน ถิ่มเงินละล่ะถิ่มเงินดีๆพออีหมูซื้อให้บ่นุ่ง นี่แต่เท่าไรนี่นะ ห้าสิบแปดพันสีนี่ก็ได้แล้วได้แล้วแม่ของอีหมูนะมีแล้วสีหักเอา
นี่สูง
มันเป็นอะไรก่อน
เอาส่งบ่พอดีก็สิให้
เด้ตัวมันพอดีก็มีเดี๋ยวลูกไม่เลือกให้เลย
ได้
บ่ได้ให้บ่
เป็นยังมั้งอ่ะ
จ่ายเงินของอีหมูก่อน
เพิ่นบ่อยากได้นะตัวนี้ตัวสำเร็จเพิ่น
เดี๋ยวมันส่ง
เปิ้ล
เพิ่นว่าส่งแล้วมันใหญ่
มันใหญ่มึงก็เอาแต่เสือส่งมึงก็ปลาให้ระบ่าวมึง
อืมมาส่งตัวนั้นเบิ่งดู
อย่างอีหยังระบ่าวมึงก็ยังนุ่งเสือของอีชมอีชมอีชม
เบิ่งดูเอาไปนุ่งเบิ่งดู
โอ้ยเหลื่อมคือเก่าเนาะ
มันของอีพ้นของอีชมนะ
บ่มีเงินฮอดห้าสิบแปด
ของอีชมนะระบ่าวมึงนุ่งส่งมันนะ
พันซ้ำ
หืม
ใครแต่มีเงินใบร้อยสองร้อยสั่นแหละก็บ่ได้เครื่องให้ลูก
เอาบ่
บ่หายบ่อิ่มดอกยังซื่อๆ
อย่าญาติกันลูก
เอาบ่ตัวนั้นบ่
เดี๋ยวกันเด้อ
ตัวตัวนั้นเอาบ่
เอาเอาอะไร
เอาทอนมาสองร้อยนี่
ฮะ
อ้าท้องน่ะปึ้งปึ้ง
เอาจ้ะ
ท้องก็ปึ้งปึ้ง
เป็นหยังบ่มักติ
มาแรงมันก็จะนุ่งผ้าขายด้วย
นี่น่ะ
เออ
เหลืองแก่มาแรง
อ้อ
บ่เอา
ที่นุ่งซะ
จ่ายไป
เดี๋ยวใบกระท่อมนั้นบ่งามแมวบ่เอาก็ยัง
เอาทุกอย่าง
บ่มีถุงยางให้บ่แม่ค้ามาขายถึงเฮือนแล้วบ่มีถุงยางให้บ่
แม่ค่ะก็มันซื้อทุกอย่างจ้ะ
ซื้อเท่าไรอันนี้
น่าจะเอา
สู้มันสู้มันนี่ก็รูดบ่ได้อีสามสิบนะ
น่าจะ
เออคอยนะบ่รูดให้จักดีเลยบ่คอยนะ
รูดสองพัน
อืม
ไปเลย ไปน้ำมันนิดหน่อยเนี่ย
อำลาพระจากพี่น้องซื้อให้เรียบร้อยจักไผได้แน่บ่ได้บ่ฮู้ลูกตัวเองได้แล้วพ่อ
<laughs>
<laughs> ตัวไผตัวมันตัวสันไม่เกี่ยว เด้ใบกระท่อมนางพ้นก็นั่งนุ่งอยู่หั่นเด้ของไปซื้อพอแห้ง มีแต่เงินเหรียญย่านเด้กู
โอ้ยมันบ่ได้มีถุงหรอวะอันนี้
เขาสิปล้นแล้วนุ่งเสือนะไป
โอ้
อำลาพระจากพี่น้องพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงกันเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
นั่นก็